สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ คำม่วนครับ กำลังจะมุ่งหน้าไป ท่าแขกครับ อีกประมาณ 20 กิโลครับ พอดีมาเจอตลาดเล็กๆริมถนนครับ นี่เป็นตลาดแบบอาหาร ชาวบ้าน บ้านเฮาก็เอิ้นว่าตลาดป่าตลาดอาหารป่านะครับว่าก็ว่าได้ครับ โอ้ เนี่ยมีกล้วย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศมีอย่างไง สบายดี
แมงดาเด้อ
โอ้ มีอย่างแน่เลย
มีแมงดา มีหอยมีบักบก
มีหอย อันนี้หอยนาเหรอวะเนี่ย
โดยหอยหน้าขี้กระต่ายนี่หอยโป๊ะ
โอ้ อัน นี้ขายได้ไหน
อันนี้ตัว25อันนี้ตัว30
25 30
โดย
25,000ครับ
ซื้อซอยได้
25,000 อันนี้ 30,000 25นี่ก็
ไข่เต็มท้องไหน
โลบ่ฮอด100
เอาไว้
อ๋อ นี่แมงดา
ไข่ยังเต็มท้อง
เดี๋ยวเด้
อยาก
อย่างล้อกันเด้อ
โดยโดยโดย
ล้อกันเด้อ
โดย
อันนี้คือ
ยารีแพเป็นยา
อย่างนี้ มันคืออย่างอะ
รีแพเอิ้นยารีแพรีแพ
หญ้ารีแพ
เอาได้ลูกแล้วเขาต้มกิน
อ๋อหญ้ารีแพ ให้ผู้ใดได้ลูกครับ หญ้ารีแพ ปกฟูดูกระชับเนี่ยท่าน โอ้มีเห็ดเผึ่งแล้วเนี่ย
คนเอาเลย บ่แม่นว่าบ่ให้เลือกเอาจะมักไม่ได้จะเด็ดเอาลง
ห่วงไข่ มีน้ำผึ้งครับ
บ่ได้แม่
น้ำผึ้งมีเห็ดผึ่ง เขียดตากแห้ง ปลาทั้งมีปลาใหญ่
ปลาไว้
อันนี้ปลาอย่างไรเนี่ย
ปลาโจก
ปลาโจก ปลาโจกน้ำของวะเนื้อปลาน้ำ
แม่ ปลาน้ำของ
ปลาโจก
โลนึง 40,000
อันนี้ปลาอีกำ อันนี้ห้องปลาอย่างนี้
ปลาเพียปลาอีตุ
ปลาอีตุโอ้ปลาอีตุคือไทยนครพนมตอนนี้ปลาอีตุ แต่ว่าอันนี้ปลาดำกาภาษาไทยเอิ้นปลาดำกาปลากา ทางภาคเหนือไทยบ้านค่อยเอิ้นปลาอีกำ อันนี้
บ้านห้องได้ก็ได้
อ๋อ
ใจเบิด
ปลาอีตุ หอยนา
สายจะอยู่ลงมานะสายชาร์จสาย
อ๋อ สายกล้องพี่แขก พี่แขก
ของเจ้าแล้วตัว
<laughs> ของเพื่อน
เรายังไม่ได้เข้ามา
ของเพื่อนติดของผมมา หอยนา หอยนาโล25,000ครับ
เอาไปใส่ให้โลดไป
25,000 30,000ย่างเลาะกันเด้อ นี่มีหวาย โอ้แมงดา แมงดาขายอะไรเนี่ย ฮะ ตัว5,000ตัวละประมาณเกือบ20 บาท ตัวละ5,000ครับ ย่ำนี่ลายแล้วนี่แมงดาครับ เด้อล็อกกันเด้อสิมาเอาอยู่เด้อ ทางนี้มีอย่างนี่ หนังเข้ม อันนี้หนออย่างนี่ หน่อไม้ไร โอ้หน่อไม้ไรครับเนี่ย มันจะมาเมื่อกี้นี่ โอ้อันนี้น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้ง หน่อไม้ไรน้ำผึ้ง เดี๋ยวรอหาเนี่ยไปฝากน้องปินกัน
เอานั่งฟ้อยเนี่ยลูกชาวหานี่น่ะ
นี่เป็นจีโปมครับ จีโปมหรือจีรอ บักบกครับเขามีบักบก อันนี้บักหอยหน้าหอยขีกระต่าย
นั่ง
เด้หอยคุดเด้สาว เอาหอยขวดเด้นั้นเด้
การจะเป็นตลาดแบบ ของ ตามธรรมชาติที่ชาวบ้านหาได้ครับชาวบ้านหาได้มันก็จะมานั่งขายกัน อาจจะมีส่วนหลายก็เป็นของสินค้าพื้นบ้านครับ
บ่เป็นหยังไง
โอ้ สากกระเบือเนี่ยคือดำดีแล้ว
มาเอามาคืนนี่
ไม้อย่างนี้คือดำดีแล้ว
ไม่หมุนแก้พิษแก้เบื่อก็ได้คำพูดหมุนขึ้นเป็นไม้สิริมงคล้
โอ
กันพี่หายก็ได้ซ่อนเข้ากองหมอนก็ได้ช่วยเข้าก็ได้
โอ้ครับ
ตำรับตำป้นตำเจ้าได้เบิดหายากมีแต่แข่งขมวนไม้หมุน
ไม้หมุน
เจ้า
ไม้หมุน โอ้
หมุนขึ้น
ไม้หนุน ไม้หมุนขึ้นโอ้
ไม้หมุนขึ้น หมุนหัวนะ
หมุนหัว
คือเอาหมอนหมุนหัวจังซะ มันบ่แม่นหมุนจังซี่ได้หมุนขึ้น
ขายน่าเลือนี่
โตสาระอูอันนี้สี่อันค่อยขายอัน50
ไม้หมุน
ไม่หมุน
โอ
อันนี้ละ 20,000 กีบ
้
ไม่กระดามช่วยเข้า
50
เจ้าไปซองรถมันมีแต่แข่งขมวน
มีแต่แขวงคำม่วนเนาะ
เจ้า
ถือว่าเป็นของฝากของแขวงคำม่วนก็ว่าได้
แม่น
ไม่หมุน
เจ้า
ไม่หมุน
อัน50,000
50,000
ไม่หมุนบ่มีอะไรมีแต่แขวงนะ
เอาบ่เหรอเอาบ่
เอาบ่โบราณมา
เอา
ฮะ
ตะกี้ค่อยสิมีซากมีโคกนี่มันบ่มีไม้แล้วมันอึดไม้แล้ว
เขาก็ว่าไปตำเนี่ยแต่ว่ามันเป็นไม้หมุนไม้
เออ มันบ่มีไม้เลยตะกี้หลาย
ไม่มงคลเขาสิกล้าไปตำมันเนี่ย
บ่กล้า
ตำรถตำลาบตำเจ้าตำก้นตำรถ
ว่า
ไม่ตัวจะเอาเกาไหม
จะไปฝาก
เวลาไอ้เบื่อเฮ็ดเบื่อห่อไหนก็บ่กิน
แล้วสิฝากเมียเดี๋ยว พันเท่าไหร่
รถบ่ได้บ่
บ่ไอ้พันเท่าไหร่
1,000 บาทบ่ บ่ฮู้จักแตกเอาเงินกีบให้ มันเงินขึ้นเงินลงมันบ่เละเงินมันบ่เที่ยงตรง
50,000บ่เนี่ย
แม่น
เอาอุดหนุนปันป้าเฮาก็โดนๆมาเหรอ
ว่าผมจะได้ซื้อหลายแนวอยู่
ซื้อไปฝาก
พี่แขกมีเท่าไหร่
ก็ได้
มี
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์เบิดอันนี้บ่เบิดจะเครื่องฮอดลูกฮอดหลานฮอดเหลน
โอ้
ฮอดปอดหัวเขียว
เดี๋ยวผมจะไปซื้อไอ้แมงดากับหอย
บ่เอา อยู่ใส่อะไรแมงดา
ครับโดย
อันนี้หอยยังเนี่ย
โอ้นี่หอยหอม
หอยหอมบ่เนี่ย
แม่น
โอ้เป็นเป็ดอยู่นี่
นี่เหรอหอยผู้หอยหอมที่ผมไปหา
หอยหอม
ที่ผมไปหาอยู่ในผู้นะ
อยู่ป้า ร้านต่างคืนจะเห็น
นี่ครับ อันนี้ขายได้ไหม
กิโล50,000
โอ้โล50,000
กิโล25
อันนี้พี่แขกจ่ายเงินเพิ่นยัง
จะเอาไปแล้วบ่
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วเนาะ โอ้ได้
ไอ้ดอกโก้มาเซ็ต
แนวหายากครับ
ดอกโก้มาอยู่แข่งขมวนนะผมบานแซ่บที่สุดเลย
ดอกยังก็
ดอกโก้
ดอกโคบ
โก้
โกบ ดอกโกบ ดอกโกบ เป็นอะไรเนาะดอกโกบเนี่ยครับ
ดอกโก้นี่มีแต่แข่งขมวนแซ่บสุดยอด
มีแต่แข่งข้าวม้วนป่ะ
แม่น
แข่งอื่นบ่มีป่ะเนี่ย
อันนี้ข้าแม่นโบราณกับเจ้าเอิญดอกเป็นเสีย คนลาวเฮาเอิญดอกอีล้อมดอกโกบ
บ่
แล้วมันก็สิแกะออกมานี่ลอกออกลอกออก
แข่งบริคำไซมีอยู่ป่ะ
บ่
มีแต่แข่งข้าวม้วน
แม่น
โอ้ เฮ็ดอะไรกินป่ะเนี่ยแนวกินนะ
วิธีกินบ่ เอ้อก็ได้แกงก็ได้นึ่งก็ได้ลวกก็ได้กับป่นกับมก
โอ้
กับลาบปลาก็ได้ แกงที่สุดเลยแม่นแกงใส่หม้อ
แกงใส่หม้อ
อืม
ใส่กระทะก็ได้
ได้
<laughs> โม่แม่ค้าเด็ก
กระดูกควายกระดูกงัวซีนหมูซีนเป็ดซีนไก่ได้เบิดคั่วเสียเดียวแซ่บ
โอ้
โอเคเลย
โดยขายเท่าไหร่
50,000 กีบเบิดเนี่ย
50,000 กีบ
เออ
มาลองเบิ้ง ยืมพี่แขกจักแสนแล้ววะ เป็นล้านแล้วยืมพี่แขกเนี่ย
เอาไปเลย
เอา300,000ละพี่แขกต้องมา300,000ละ
เออแนะนำให้ตัวแซ่บละแป๊ก
เออเอาเนี่ยแปลกๆ ได้
ๆแมงดามันจะเป็นแมงดา
หอยหอม
อันนั่งเพิ่งดีไอ้บอกว่า
โอ้น้ำผึ้งนี่ประเทศบ้านผมมีอยู่อ่ะนี่อันนี้หน้ามือนี่บ้านผมบ่มีผมเอานี่
ครับตัวนี้แหละไอ้แซ่บระดับขั้นเทพเลยนี่
อันนี้ระดับประเทศ
ระดับขั้นเทพมันแซ่บ
ระดับขั้นเทพมันแซ่บ
แม่น
<laughs> ได้กินเยอะเนี่ย ได้กินอยู่ผมได้ไปหาพ่อม อยู่ปากกระดิ่งผมได้ไปหา
มีหลาย ทั่วประเทศลาว
อ๋อแต่ว่านี่มีแต่อยู่คำม่วน
แม่น
เอียงก็ดอกอย่างเหรอ
ดอกกบ
ดอกกบมา ไม่หมุน
ดอกอีล้อม
ไม่หมุนเนาะโอ้ดอกอีล้อมมาเนี่ย ดอกอีล้อม โอ้
โบราณกับเจ้าเว้าภาษาพื้นบ้าน ดอกเป็นเฉีย
<laughs> ดอกแป้นเสียกวะโอ้
ดอกอีล้อมดอกกบ
ถ้าว่าดอกอีล้อมน่ะอีล้อมนะบ้านผมมีอยู่อีล้อมน่ะ โอ้โคลานเนาะอีล่อ
อีลอกแกงไส้หน่อไม้นั่น
อีลอกเนาะอันนั้นเนาะ
อันนี้ดอกล้อม
โอ้ดอกล้อม
ดาวล้อมเดือนค่ะ
โอ้หรือว่าดอกกบ ดอกกบหรือว่าเอียงก็
ดอกล้อม
บ่แม่นเสียกๆไหม
ดอกเบ้นเสียก
ดอกแป้นเสียก <laughs> โอ้แม่ค้าไปกันอารมณ์ขันดีครับดอกแป้นเสียกดอกโกบหรือว่าดอกอีล้อมครับ
ดอกกล้วยเสียบหรือว่าดอกโกบ
มา
ตัวละ 5,000 ได้ตัวละ 5,000 แมงดาโหน่งได้
ว่า
ธรรมชาติ
แมงดาอยู่นี่ตัวละ 5,000 อยู่เด้อพี่น้อง
คิวดีนี่ค่ะ
5,000
ตัวละ 5,000
เดี๋ยวผมมีติดกระเป๋าจะพันนะผมเบิ่งกัน
เอ้ยตัวบ้างรั้วอยู่พี่กับมีได้เด้อ
พันแม่เนาะ
เดี๋ยวเอาพี่แขกอะไรของพี่แขกตก
ไอ้เจ้าไปสัมภาษณ์เจ้าจะเว้าได้ดอกกบดอกเป็นเสียบเป็นซากได้
โดย อันนี้นี่บ่เคยกินนี่เลี้ยนี่ บ่เคยกิน ผมเป็นเขยลาวคือกันแต่ผมบ่เคยกินเป็นเขยลาวมา40 ปีแล้วบ่เคยกินนะ
เจ้าอยู่เวียงบ่อยู่ไส
ผมอยู่ปากกระดิ่งเนี่ย
เจ้าจะเฮ็ดซุปหลายพี่มันก้อนละป่งเด้อ
มีน้องเขยอยู่ไทยเดียว
เอาไปซุปได้อยู่ป่ะเนี่ยซุปบ่ อ๋อ
หรือว่า ซุปในผักหวานเนี่ย
หาเงินเก็บก่อนนะ
ซุปใส่กับน้องข้ามันแซ่บ
นี่ 2,000 เนี่ย
ส่วนไหลก็ต้องแกง
20,000
20,000ได้4ตัว
อ๋อจะจิ้มไก่
2
ไก่เป็นตัวหมู
เอาไปตำแจ้วเนี่ย
4
เอาตัวมันหอมๆเลยเด้อ
ด้วย
เลือกบ่เป็นได้ตัวผู้ตัวเมียเป็นอะไร
ตัวบ่มีแต่ตัวขิว
เอาคิวๆละมักคิวๆ
ขอบใจเด้อ
โดย
แมงดาแล้วนี่คนเอาแมงดา
นี่ครับ ต้องเอาแนวแปลกๆสิไปกินผมเป็นเคยเล่ามาโดนผมก็ไม่เคยกินครับเนี่ย
นั่นบอกอย่านางแดง
ได้สั่งไม่หมุนได้สั่งไม่หมุนอีกเนาะวะมาเรา
ได้สากไม่หมุน มานี่หนึ่งในเมนูแซ่บเนี่ย เอาไข่นี่ขายเท่าไหร่แม่ หน่วย 3,000 เนาะ7 หน่วย 20,000 เนาะ เดี๋ยวนะ เบิ่งเงินเก็บกันครับ เดี๋ยวผู้ให้ดำมา 300,000 ละเป็นหนี้ผู้ให้ดำ 300,000 แล้วเนี่ย พอดีผมบ่ได้แลกเงินเก็บมา
อ๋อมันจะพาคุณแม่นบ่
5,000บ่พออีกละ
เอาปลาเด้อปลา
เงินบาทจักบาทเงินบาทเท่าไหร่
มีจะมีใบร้อยบ่ ใบหยัง
ร้อยได้เท่าไหร่100
100
40
40
40เท่าไหร่
40ส่วนนั่นแหละ
แม่นบ่
แม่น
ที่สิได้น้อยแท้
บ่คันแม่นใบพันเขาก็เคยแตกกันมันรุดแล้วเดี๋ยวนี้ตะกี้เขาเคยแตก400,000 400,000
เออเอา40เอา70เนาะ3อันนี้เนาะไอ้เท่าไหร่ก็แม่ว่าเท่าไหร่ก็
7หน่วย20,000
อ๋อ7หน่วย20,000
4หน่วยก็
เอา7หน่วย20,000
4 6 7เอาเบิดร้อยเป็นอะไร40,000
มันสิกินบ่เบิดแม่ มันสิกินบ่เบิดไหม
เอามาฝากคนอยู่บ้าน
เอาสำนี้ละแม่ แม่ทอนเป็นเงินกีบให้ผมก็ได้
โดย
เดี๋ยวเข้าใจแม่เด้อ
ขอบใจหลาย
นี่ครับเงินบาทก็สามารถใช้ได้ครับเงินบาทก็ แต่ว่าถ้าผู้ที่มาบ่เคยจ่ายเงินกีบก็สิงงๆครับในนั้นแลกเป็นเงินกีบดีที่สุดครับ 1,000 บาทก็แลกได้ประมาณ 400,000 แต่บ่รู้ว่า 400,000 เท่าไหร่ครับตอนนี้
เงินบาทก็ได้
ตอนผมมาเนี่ยมัน 200,000 ปลาย เนาะ 300,000 แล้วตอนนี้ 400,000 แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ประมาณนั้นแหละ
โอ้
โอ้มื้อนั้นมันลงฮอต300,000 360,000ได้เหมือนได้ลงได้
อ๋อบ่แม่
โอ้สิที่บ่ได้
มื้อนี้บ่รู้เท่าไหร่เนาะเพราะว่าค่าเงินมันขึ้นลงแต่ละมื้อบ่คือกันครับก็เลยบ่รู้เท่าไหร่ครับได้แล้วครับ ไอ้เน่าไปกินน้ำรสละไป ให้ลูก แล้วก็แมงดา แล้วก็ไอ้สากไม้หมุนครับสากไม้หมุนเป็นไม้ หายากของขมวนแล้วก็ ดอกอีหยังล่ะผมก็ลืมล่ะ <laughs> ไปครับเดินทางต่อครับ ขมวน